หัวหน้ามาแล้วครับ
มีเงินในบัญชีสิฝากกันนิดหน่อยอยู่ร้อยละ
ไล่สดบอกได้
ครับไล่สด ไอ้ายสิไล่บ่สิได้ลงไล่
อ๋อ ไล่ ไล่ก็ดีคือกันไอ้ที่แรกไอ้ว่าสิไล่มีซ้อมเพลงก่อน
มื้อนี้มีซ้อมเพลง
ไอ้ของไอ้ ของอัน ทุ่มสิมันดีก็ สิมันดีก็ของไอ้บ่จัก มันเป็น ไปใส่กับบ่ค่อยมีปัญหาของไอ้บ่ค่อยมีเน็ตดิ
บ่
บอดหอดไปเบานุ่นมาสั่นเพิ่นถาม
ฮอดแล้วครับ
ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว คนหลายบ่คนปูสาดหลายบ่นะ
บ่อ้ายบ่หลายปานใดครับ
เก็บบัตรบ่นี่
เพิ่นเก็บบัตรร้อยหนึ่งครับ
บัตรร้อยหนึ่ง
ครับ
โอ้พี่น้องมาเด้อบุรีรัมย์มาแน่ ใจเกินร้อย เดี๋ยวไอ้แช่ไป มาเต่าบุญผเวทอยู่บ้านนี่ ตากแดดแห่น้ำเพิ่น มื้อเช้าเมื่อบ้านนี่นอนสิบโมงครับ สิบโมงแล้วที่นี่ก็ ตื่นตั้งบ่ายสองนะครับแต่ไปตื่นบ่ายสามโมงครึ่ง ไปตื่นจนมาค่ำก็เจ้าแห่เพราะยัง สวัสดีครับบอสสวัสดีครับผม
แม่นครับอ้าย
เสียงข้างหน้าที่ผมค่อยได้ยินได้ยินเป็นเสียงของหลังสวัสดีครับผมครับ โอ้ไฟคือดับ วาดเบิ่งไฟนี่ล่ะ
เป่าหยัง
สัญญาบอกเรา
พี่
มาจากบ้านไหน
พี่พี่วิทยุใส่ใดติ
โอ้มันขาดเบิ่งคนอ๋อครับ แม่เชิญมานั่งก่อนไปเอาเก้าอี้มาแม่วาด
เจ้าภาพ
ท็อปท็อปเอาเก้าอี้มาแน่ท็อป บอกเขาไอ้ท็อปเอาเก้าอี้มาแน่ล่ะ
พ่อใหญ่วาดบอก แม่มานั่งก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับว้าวพี่น้องมายามแล้ว
เต้ไปเบิ่งไฟนะยังเต้
พี่น้องมายามแล้ว
ดีนะโอ้ พี่พิษไอ้กระเป๋าสัญญาเขาอยู่รถบ่
ไอ้ไฟห่านมีกมันตัดไหมสวิตช์มันอยู่ใสไปเบิ่งให้เนี่ย ใส่ไฟหลาย เออ นี่เออบ่แม่นนี่แม่นหัวหน้านี่แม่น เจ้ามีสายยาวบ่อ้าย มีสายยาวบ่
บอมใส่ไฟหลายแล้วมัน
ท่านมีปัญหาเบิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าข่อยต่อไปขั้วเสร็จแล้วขั้วเขาดึงต่อกันไง
ก็นี่มันตัดอ่ะเพราะว่ามันใส่
ปกติมันบ่ตัดเด้อ้าย
อันนี้มันไฟเกิน
ไฟเกินเฮ็ดจังใด
ใช้ไฟเกินมันจึงตัดเอง
เฮ็ดเฮ็ดจังใดบัดนี้บ่ให้มันตัด
แค่เขากดครับ
เบิดคืนเลยบ่ได้นอนเลยแบบนี้อีหลี
อ๋อแต่มันห่อนก็มันก็ตัด
มันตัดดูเด้นี่ข่อยว่า
เขาก็ไปคืนไอ้ตัวไงมันไปเวที
ต้องไปขึ้นตัวใหญ่ใต้เวที
ว่าเจ้าใหญ่ปีนาก็ได้มา
อ่าแดนเซอร์รวยรวยเก็บดีๆได้ลูกถ้าเงินออกปัญหาที่เจอคือเงินเสีย ต้องเก็บติดตัวตลอดครับ จักบาท
โอ้ย
เต้นจักเบอร์ได้จักบาทนี่
โอ้ยไม่ละไม่เคยลาค่ะ
ไม่เคยลาเต็มวิกเลยป้าดคุณปุละเมินละมืนละมืนละมืนอ่ะคอยสิมาเต้นดอก บอสมาแล้วนะครับจะพามาเซ็นสัญญาผมพี่น้องอบอุ่นมากเลยครับ จะพามาเซ็นสัญญา เป็นอย่างที่บอที่บอนนบ่ได้ไล่เพราะว่ามือว่านสัญญาณมันบ่มีแม่แม่